ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมะห้าประการ แม้ฟังสัทธรรมอยู่ ก็ไม่อาจหยั่งลงสู่สัมมตนิยามในกุศลธรรมทั้งหลาย ธรรมะห้าประการอะไรบ้าง คือ 1. วิพากษ์วิจารณ์คำพูด 2. วิพากษ์วิจารณ์ผู้พูด 3. วิพากษ์วิจารณ์ตน 4. เป็นผู้มีจิตฟุ้งซ่าน คือมีจิตไม่แน่วแน่ฟังธรรม 5. มนสิการโดยไม่แยบคาย ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมะห้าประการนี้แล แม้ฟังสัทธรรมอยู่ ก็ไม่อาจหยั่งลงสู่สัมมตนิยามในกุศลธรรมทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ส่วนบุคคลประกอบด้วยธรรมะห้าประการ ฟังสัทธรรมอยู่ เป็นผู้อาจหยั่งลงสู่สัมมตนิยามในกุศลธรรมทั้งหลาย ธรรมะห้าประการอะไรบ้าง คือ 1. ไม่วิพากษ์วิจารณ์คำพูด 2. ไม่วิพากษ์วิจารณ์ผู้พูด 3. ไม่วิพากษ์วิจารณ์ตน 4. เป็นผู้มีจิตไม่ฟุ้งซ่าน คือมีจิตแน่วแน่ฟังธรรม 5. มนสิการโดยแยบคาย ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมะห้าประการนี้แล ฟังสัทธรรมอยู่ เป็นผู้อาจหยั่งลงสู่สัมมตนิยามในกุศลธรรมทั้งหลาย